สวัสดีครับชาว Crypto Rangers ทุกคน วันนี้เช้าวันที่ 29 December 2021 นะครับ เวลาประมาณ 10 โมงครึ่ง 10 โมงเช้านะครับ ก็วันนี้ก็จะมา Quick Update กันนะครับ ว่าตลาดเราเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อคืนนี้ลงกันแดงทั้งกระดานนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวที่มีสัญญาณจากสัญญาณซื้อจาก Action Zone กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ตลาดไว้ตรงช่วงหลัง <coughs> นะครับ ตัวแรกก็คือC98 นะครับ USDT ก็มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone แล้วนะครับ เราไปดูผล Backtest กัน Backtest ก็มี Win Rate อยู่ที่ประมาณ 25%นะครับ แล้วก็พอมีกำไรอยู่บ้าง 92.76% จากผลการเทรดทั้งหมด 4 ครั้งแค่นั้นนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นสัญญาณจริงหรือสัญญาณหลอกนะครับ Win Rate แค่ 25%แต่มันมีสัญญาณซื้อจาก ATR ตั้งแต่วันที่ 24 December แล้วนะครับ ผล Backtest ของATR ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ ดูจากทรงกราฟแล้ววันนี้ผมต้องรีบนิดนึง เพราะว่าวันนี้ผมกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปก่อนละกันทรงกราฟนะครับตัวต่อไป Lina USDT ก็มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone Win Rate 25%แต่ผลขาดทุนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะเล่นตาม Action Zone ได้นะครับ ATR ก็เช่นกันตัวนี้ งั้นก็ข้ามไปแล้วกันตัวต่อไป LTO win rate 65 62.5%นะครับ แล้วก็มีกำไรอยู่พันกว่าเปอร์เซ็นต์ จากผลการเทรดทั้งหมด 8 ครั้งก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ยังไม่มีสัญญาณซื้อจาก ATR ถ้าสัญญาณซื้อจาก ATR มานะครับ ก็ตัวนี้ win rate 66.67%นะครับ มีผลกำไร 800 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็น่าสนใจใครจะพิจารณาดูก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับผมไม่ใช่ financial advisor นะครับ ก็ยังไงก็ตัดสินใจไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกกันด้วยนะครับผมแค่มาแจ้งว่าตัวไหนมีสัญญาณซื้อตามระบบแค่นั้นเองนะครับตัวต่อไปตัวไหนดี MLN MLN ก็มีจุดสัญญาณซื้อจาก Action Zone เช่นเดียวกันดู ตัวนี้ win rate 33.33% แต่กำไรไม่ค่อยมากนะครับ แล้วก็ ATR ก็มี confirm สัญญาณซื้อเหมือนกัน แต่ไม่มีผล back test นะครับ เพราะว่าเหรียญค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็ลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ก็จะมาดูกันว่า ครั้งนี้จะเป็นสัญญาณจริงหรือสัญญาณหลอกนะครับ ตัวต่อไป RVN มี win rate 50%นะครับ จาก Action Zone แล้วก็มีกำไร 1,335% ก็ถือว่าโอเค จาก ATR win rate ค่อนข้างต่ำนะครับ มีกำไรนิดหน่อย ถ้าตัวนี้จะเล่นก็ตาม Action Zone น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าจะเข้าก็ต้องรอ confirm สัญญาณดูว่า จุดซื้อวันนี้จะหายไปหรือเปล่านะครับ รอพรุ่งนี้ 7 โมงเช้า ถ้ายังจุดยังอยู่ก็ค่อย เข้ากันละกันตัวนี้ ตัวต่อไป ซิล <coughs> มีสัญญาณซื้อจาก Action Zone แล้วนะครับ ก็ win rate อยู่ที่ประมาณ 40% มีกำไรอยู่ประมาณ 1,200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตัวนี้เราก็ได้เข้ากันไปก่อนแล้วตาม ATR ตั้งแต่วันที่ 23 December นะครับ ก็อีกไม้หนึ่งก็รอเข้าแล้วกันว่าพรุ่งนี้ดูว่าพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าจุดจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ใครอาจจะเข้าไม้ 2 ก็รอดูแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สัญญาณ เดี๋ยว มีตัวไหนอีกเมื่อเช้าน้องบอกมา <coughs> ตัวนะครับFARM โอเค ฟาร์มมี confirm สัญญาณไปเมื่อเช้านี้ แต่ผล backtest ยังไม่มีนะครับ เพราะเป็นเหรียญใหม่แล้วก็ลงมาเป็นการสัญญาณซื้อครั้งแรก เราก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะ ขึ้นจริงหรือขึ้นหลอกนะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ทั้งจาก ATR แล้วจาก Action Zone อีกตัวหนึ่งก็คือ ICX ICX มี confirm สัญญาณซื้อไปเมื่อเช้านี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนพุ่งค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ win rate อยู่ที่ประมาณ 36.84% นะครับกำไรประมาณ 481% นะครับ ตัวนี้มีสัญญาณซื้อจาก ATR ไปก่อนแล้วตั้งแต่วันที่ 23 December นะครับ ก็ถ้าใครเข้าไปตาม ATR แล้วอาจจะรอเข้าไม้ 2 จริงๆต้องเข้าไม้ 2 แต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับ ก็ และลองพิจารณาดูกันนะครับว่า จะยังไงตัวนี้ ตัวต่อไป Quick Quick นี่ก็เป็นเหรียญใหม่นะครับ ก็ยังผล backtest ก็ยังไม่ได้ ดูไม่ได้มีอะไรมาก แต่ทรงกราฟแล้วดูไม่น่าเข้าสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังทำ lower low lower high ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ <coughs> ครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นจริงหรือขึ้นหลอกนะครับ ใครจะเข้าก็ระวังกันหน่อยละกันนะครับ ดูต่อไป ACM ACM มีสัญญาณซื้อจาก ATR แต่ Win Rate ไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็ Action Zone ก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อแต่ก็ Win Rate ก็ไม่น่าเป็นที่พอใจสักเท่าไหร่ ข้ามไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้เราไปวิเคราะห์ตลาดกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนะครับ BTC เมื่อคืนนี้มีการย่อลงมานะครับ ก็มีการย่อลงมาแท่งนี้ลงมาประมาณ 6.23% นะครับ ก็เป็นไปตามที่คาดไว้ว่ามันจะต้องมีการทำหวังว่ามันจะยกโลขึ้นมา ตอนมันยกไฮไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ควรจะยกโลย่อลงมา ก็ถ้ามันยังไม่หลุดโลเดิมตรงแถวนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ก็มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับ ที่จะต้องมีการค่อยๆขึ้นลงย่อขึ้นย่อขึ้นย่อไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็แค่มันอย่าหลุดโลตรงแถวนี้ 45,000 453 45300 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็หวังว่าตัวนี้มันจะยกไฮขึ้นมาอีกได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาลุ้นกันว่ามันจะไปต่อกันได้ไหม ถ้าขึ้นมาได้เอาคอยก็น่าจะพุ่งกันรุนแรงเหมือนกันนะครับ ก็ดีด้ากันไป แต่ถ้ามันกลับมาลงตรงนี้ อาจจะต้องพิจารณาลดพอร์ตกันแล้วนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงสูงว่ามันจะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะแนวรับลงมาตรงแถวนี้ ถ้า BTC ลงมาแค่นี้ เอาคอยนี่ลงมากันเละเทะเลยนะครับเนี่ย ก็ระวังกันละกัน ใครที่ถือเอาคอยกันเยอะๆนะครับBTC ยังไม่มีสัญญาณซื้อก็ทนกันต่อไปแล้วกันนะครับ อาจจะยัง sideway อยู่นะครับ อีก 2-3 วันก็ลุ้นให้มันทำยก high ลุ้นให้มันทำ high สูงขึ้นเหนือ 52,000 แล้วกันครับ ได้กลมๆนะครับ ก็จะเป็นทรงกราฟที่ดีนะครับ ก็เป็น Dow Theory นะครับ ยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เราจะเป็นเปลี่ยนมุมมองเป็นขาขึ้นนะครับ เป็น up trend นะครับ ตอนนี้ก็ ยังรอแค่ Dow Theory มา confirm เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสัญญาณอื่นก็ bullish มากันหมดแล้วนะครับ มีทั้ง divergence ตรงนี้นะครับ จาก RSI แล้วก็ break trend line เส้นนี้ขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ลงมา retrace นะครับ แล้วก็ เหลือแค่ยก low ตรงนี้ แล้วก็มายก high ตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็ จะกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แบบนะครับ ก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มา quick update กันสั้นๆนะครับ ผมต้องเดินทางกลัวว่า เย็นนี้จะไม่ได้มาอัดคลิปให้ทุกคน นะครับ ก็ งั้นถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ